โอ้โห
Mutta sulla ei ole niitä avustajia siinä.
โอ้ทุกคนดูจ้า แซลมอนของเรานะคะ ใหญ่มาก พี่ติ๊กซื้อมา เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้กี่กิโล สามกิโลค่ะ อันนี้สองกิโลเก้าร้อยสิบ ก็เกือบสามกิโล ราคาดีมาก หกเก้าเก้า นะคะ ก็เจ็ด เจ็ดคูณสี่สิบ ก็จะได้เป็นเงินไทยนะคะ ถูกมาก แล้วตัวนี้ก็ยี่สิบ สามสิบสี่ ยี่สิบสามสี่คูณสี่สิบ ก็จะได้เป็นเงินไทย อู้เดี๋ยวเราจะมา fillet กันเลยจ้ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับบิ๊กแล้ว วันนี้เตรียมหมวกหน้าผมพร้อม เสียงอาจจะเปลี่ยนนิดนึง เป็นหวัดตอนเช้าค่ะ บีเพิ่งตื่นทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงเช้านะคะ อย่างที่ได้เห็นไปเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ fillet เนาะ พี่ติ๊กซื้อมานะคะ เขาของอ่ะเพิ่งจะมาปลาเพิ่งจะมาเมื่อวานทุกคน เออ ก็เลยได้เป็นตัวตัวใหญ่ อันนี้คือใหญ่สุดเท่าที่จะ อ่า เท่าที่มีอยู่ตรงนั้นนะเนาะ พี่ติ๊กก็ซื้อมา เออ ไม่ได้บอกนะว่าต้องบอกว่าซื้อมาใหญ่สุด พี่ติ๊กบอกว่าคือจัดเต็มมากเลยทุกคน ใหญ่มาก อ่ะ เดี๋ยวบีขอล้างก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำ fillet กัน บีจะเอาไปที่บ้านพักร้อนนะคะ ก็คือจะเอาไปเข้าตู้อบที่บ้านพักร้อนนะ แล้วก็ตอนนี้พี่ติ๊กกำลังต้ม อ่า มันฝรั่งอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวไปกินที่บ้านพักร้อนกันเนาะ มา มาเฉือนกันเลย โอ้สดมาก โอ้ตัวใหญ่มากเลยไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลยทุกคนนะคะ คือราคา คือราคาดีมากแหละ ดีสุดๆ ถ้าเป็นแบบว่าเวลา อ่า ราคาปกติอ่ะ ก็จะประมาณ สิบ ยูโร สิบเอ็ด ยูโร อย่างเงี้ย ต่อกิโลนะคะ อืม อันเนี้ย เจ็ด ยูโร หก ยูโร เก้าสิบเก้า เนาะ บางทีก็มีแบบถูกกว่านี้อีกทุกคน อืม แต่นี่ก็ ก็ถูกแล้วอะใหญ่มาก โอ้โห สุด นี่ค่ะ โอ้โห คือแบบ โอ้ สามกิโลเนาะ อย่างที่บอกไป มา เดี๋ยวเราจะมาเฉือนกันเลย อุ้ย หัวปลานี่ต้องนึ่งซีอิ๊วต้องมา เอาจริงๆ นี่นะคะ นึ่งซีอิ๊วต้องมา มีดประจำตัวค่ะ อันนี้มีดสำหรับแบบ fillet โดยเฉพาะนะ แต่คือแบบว่าเราสามารถที่จะใช้มีดที่ปกติได้เลย เพราะบีเคยทำให้ดูนะคะ คือมันสามารถใช้ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นมีด fillet เนาะ มา โอ้โห อ่ะนี่นะคะ ก็ตรงหัวเนาะ ก็จะเฉือนลงไป รับรู้ถึงแบบว่าความสดมาก อืม โอ้โห ใหญ่มาก นี่ หนึ่งสองสามเต้นี่ค่ะ ดูเนื้อ โอ้โห ดู โอ้ นี่ จีดีใหญ่มาก ขอวางก่อน ก็อีกข้างหนึ่งนะคะ นี่ พวกก้างพวกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เอาไปทำแบบว่าต้มยำอย่างเงี้ยก็คืออร่อยเลย คือไม่มีส่วนไหนอะที่ต้องทิ้งเลย ยกเว้น <laughs> หางนะคะ เออ โอ้โห ดู ดูค่ะ อู้ สวยงามทุกคนดู สวย อืม ติ๊ก อยู่ iso sakset
Minkälaiset nämä?
ยูส
Mm.
สซักเซ โอเค อ่ะเดี๋ยวบีจะตัดหางทิ้ง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไม่ได้กิน นี่ นี่นะฮะ
Meinaatko soppaa vääntää?
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวบีจะทำซุป
En tiedä, ma- ei mahtuuko se tähän.
โอ้ รู้แล้วทุกคน ไม่ต้องทำซุปละ บีกะใจนี่เนาะ หมักๆแล้วก็ทอด เออ ใส่แบบซอสหอยนางรมอะไรเงี้ย แล้วก็ทอด แล้วก็กินกับส้มตำ พอดีมีมะละกออยู่ทุกคนก็เลยเออเออเดี๋ยวกินกัน ทำส้มตำกินดีกว่า เดี๋ยวเรามาชิมกัน ทุกคนอันนี้เป็น ที่หนีบก้างนะคะก้างปลาเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาก้างออกนะคะ ตอนกินก็จะได้แบบว่าเออสะดวกสะดวกต่อการกินนะคะ นี่ แล้วก็ใช้มือเนี่ยคลำๆดูแล้วก็ดึง มันก็จะเป็นคล้ายๆแหนบอะอะไรแบบ แหนบดึงผมงอกอะไรประมาณเนี้ย <laughs> นี่ชิ้นนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวชิ้นนี้จะเอาไปบ้านพักร้อนเนาะ เอ่อเอาไปเข้าตู้อบนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเอา ตรงนี้นะคะที่มันเป็นแบบกลางออกเนาะ นี่ นี่ก็จะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะเอาไปทอด อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาก้างออกนะคะก้างก็เดี๋ยวเราคลำๆดูทุกคนก็จะแบบ รู้ว่าเออมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเนี่ยนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวชิ้นนี้นะคะบีจะมาทำ fillet เนาะบีกะจะเอาไปทำอ่า อะไรอะ เอ่อ แซลมอนดองซีอิ๊วอะทุกคนเออ ช่วงหลังบีก็ทำบ่อยนะแต่คือแบบว่าไม่มีเวลามาแบบทำให้ทุกคนดูเพราะว่าเก็บเห็ดอะเนาะ <laughs> ก็มาเดี๋ยวเราจะเอาชิ้นนี้นะคะไปทำก็ใหญ่พอสมควรผ่าแต่ว่าห้ามผ่าให้ ทะลุหนังไปนะคะ เนี่ยเฉือนแค่ถึงหนังแล้วก็ค่อยๆแล่ออก ติ้งติ้งนะ นี่ ก็จะเอาชิ้นนี้ไว้ อู้น่ากินมาก เดี๋ยวก็ชิ้นนี้บีก็จะเข้าช่องแข็งนะคะ เผื่อแบบว่าอยากจะทำแบบขนมจีนน้ำยาแซลมอนอะไรเงี้ยก็ จะได้ออกมาทำได้เออ แต่คือแบบว่าจะจะเฉือนให้แบบว่ามัน เป็นชิ้นน่ะสวยๆอ่ะ นี่
Vähän koskeen näköistä, mutta ei jäänyt soda.
เอพิไตส์ นี่
Katsomaan niin hyvin, kun mulla oli pakko katsoa, että mitä siinä eessä tapahtuu.
อื ม
Hmm. Ärsyttää.
โอ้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  hitto. โอ้ How beautiful.
Joo. Tuli just mieleen, että mitäköhän se lohi on siinä kohtaa, kun mä sen laitoin.
ทุกคนนี่เรามาถึงบ้านพักร้อนแล้วก็พี่ติ๊กใส่เลยจ้า ก็จะเอาเข้านี่นะคะ เครื่องอบนี้เนาะโอเค
Sinne meni.
เก้าวันปิติโอก็
Pannaan vähän
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่า
leppä, leppäpurua.
เป็นขี้เลื่อยอะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วก็ใส่น้ำตาลไปสามก้อนนะคะ
Savustuspurua. Sopiva määrä.
ก็คือแบบว่าอันนี้คือใส่เพื่อที่จะให้ ปลาสีสวยนะคะอืมตอนนี้ก็รอเก้าวันปิติโอจ้ะ
Kolme neljäkymmentäviisi minsa auto.
สี่สิบห้านาทีรอค่ะ
Sinne päin.